ติดตาม ช่อง เก่านะครับ อันนี้ครับ กับข้าวครับ กับข้าวหลายอย่างครับ
แบ่ง
เอาครับ
ที่ไหนแล้วว่า
มีไส้กรอกครับ
แบ่งใส่นี่แบ่งฮุบใส่นี่ นี่ ได้อยู่เนาะ
มีไข่ครับ มีอะไรครับ แค่นี้ ขนมนี้ครับ มีอะไรครับ ครับครับ
ขอโทษมากมาก
เป็นภาพแบบนี้ครับ 20 บาทครับ
ข้าว
ฮะ
ข้าว
เออ
แล้วข้าวแน่
เดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยว
เอาสลีเขาเอาหมดแล้วบ่
ไม่
เออ ข้าวผัดมันเบิดแล้วได้ข้าวผัด
เออหวานครับ
ได้แต่ข้าวปุ้น
ขนมถุง 20 บาทครับ
ข้าวปุ้นเอาไหม
20 ครับ สูงสุด
เหลือแต่ข้าวปุ้น
ไปต่อครับ
ปลาทูนี่ เอาไอ้เหลือปลาทู
นะ ค้ารวมครับ แม่ค้าคนนี้ครับ
น้องวัวไม่เอาบ่
ไม่เอาครับ
ครับ ครับ
นิดเดียวเองคุณนิพา
รังนกเลย สลีเอาไหมนก
เอาครับ
ไม่เอาบ่สลี
ให้เนาะคุณวรพร วัชรวัน
มาขีดพริกครับ
เอายังอีก ยังไม่โดนนะจ๊ะ
แตงกวาครับ มะเขือครับ แอปเปิ้ลครับ ปลาทูที่ถุงครับ
เท่าไหร่จ๊ะ เป็น 40 เนาะ
นี่ครับ
ขอบใจหลายๆ ค่ะ
มันได้ไหม แบนด์วิดท์พอไหม เข้าช่องไป เข้าช่องแล้ว
อันนี้ไม่เอาบ่แบบนี้ อร่อยอยู่ได้ อันนี้ก็ได้
น่องไก่ถุง 20 พริกถุง 10 ขนมถุง 10 ทุกอย่าง 20 หมดครับ มะม่วง 20 ครับ เพิ่มในร้านครับ ขนมโคครับถุง 10 มะเขือ 10
พอแล้วไหม
ติดตามช่อง
เนื้องูใต้อะซื้อให้แน่ จะขาย
เห็นครับ
ครับ
นี่ครับ
มึงกินงัวตายครับ
ตายคักเนาะ
ตายหรือยังครับ
ตายคักเถอะเนาะงัว
บ่ได้แถมหอมบ่
ตายหรือยังครับ แม่ค้านะค้าลงซิตี้ครับ
ป้าวิทย์นะ จักอยากจะได้ปลาคออยู่ เห็นอยู่เช้าทุกคนก็เอามาเลยไม่ได้จกให้เพิ่น
จะโอ้จะเอาแล้ว
โอ้ ค่อยขายไปเลย
จักบาทก่อนนี่
180
ติดตามช่องอยากน้องเอิร์กเอานะครับ